สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี
ครับครับ ก็ต้องหัวเราะ
เขาเหมือนตัวโกงนะในละครอะในหนังอะ
วันนี้ Lomball สอนแดกนะครับ
จ้า
ครับผม
ปกติเราก็จะมีกินเร็วกินอร่อย กินเยอะ แต่อันนี้
แนะนำ
บีน
BeanBoozled
เป็นขนมหลากรส
BeanBoozled เนี่ย
ขนมหลากรสแต่อันเนี้ยมันจะมีหลายสีมากพ่อซึ่งมัน
อันนี้เหม็นมาก อืม
มันจะ เนี่ยมันจะมีแบบดีกับ
<laughs> ไม่ดีสีเดียวกันมีสองรสรสที่ดีกับรสไม่ดี
แล้วแล้วแล้ววันนี้คุณให้ผมทำอะไร ให้หยิบชิมกันเลย
ให้หยิบกินเลยผมคัดมาให้สี่สี
สี่รสชาติซึ่งในในแต่ละรสชาติอันเนี้ย
สี่รสชาติ
มันจะมีดีกับไม่ดี
ดีกับแย่ผสม
อ่าสลับกัน
เราจะได้กินคนละสองเม็ด
อ่า
อยู่ที่โชค
อันนี้อันนี้สอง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 
ใช่
ใช่
อ่า เอาถ้วยนี้ก่อน
แล้วแต่เปล่า
มีความอีกความอีก
ความอีกความอีกไม่
ไข่
ไม่
ความลงไปเลยความ
เน่านะ
ความความหน้าความหน้าความหน้าอีกอีก
ถ้วยไปเลย
พอยัง
อีกความหน้าอีกอีก
อีก อีก
ไม่ใช่ อันนี้
อ๋อ
ก็ปึ๊บไปเลย
เออ
เคี้ยว
กลืนได้ไหมกลืนเลยได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเคี้ยวไม่รู้ดิเราไม่รู้รสไง
เหมือนยา เรียบร้อยเรียบร้อย
อธิบายมาสิ
รูจมูกบานเข้าบานออกตอนนี้ ยังไง
เหม็นนิดนิดอันนี้นิดนิด
เหม็นนิด
นิดนิดเหรอเอาเหลืองเหลืองเลยเหลืองเหลือง
ๆโอ้ยคนละหนึ่งก็พอมั้งถ้วยละหนึ่งก็พอแล้ว
โอ้โห
โอ้ยตังก็ไม่ได้เพิ่มต้องมานั่งกินเลยก็ไม่รู้เนี่ยโอ
กิน
ก็นี่ก็ให้กิ้นพวกนี้ทั้งหมดเลย
ย
เฮ้ยแสดงว่าดี
ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะ
แต่แต่ไม่มากปะ
เออ
ของผมของผมที่กินเนี่ยมันไม่มาก
มีกลิ่นกลิ่นอ่ะกินกลิ่นแบบ
อืมอ่า
แล้วก็
มันทำเพื่ออะไรวะไอ้ฝรั่งกูไม่เข้าใจมันอะ
ดมก่อนดมก่อน
แต่ปกติก็ดม
เฮ้ยโอเค
โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs> เยอะเลย
โอ้โห
อืม
กลัวนั้นหนัก
อืม
แสดงว่าของมือของกูยังไม่แรง
เออยังไม่แรงมาก
เหมือนปลาเน่าอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ก็เรามือกับกูดิ
แหวะเหมือนกลิ่นไอ้เนี่ยรองเท้าอ่ะรองเท้าเราใส่แล้ว
น้ำเหม็นเหม็นเหม็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เราถอดแล้วมาดมอ่ะเออ
รองเท้าเหรอ
กลิ่นเท้ากลิ่นเหม็นน่ะ
เอาเลยเอาเลยอย่าเลือกเยอะอย่าเลือกเยอะโอ้เอาใสๆอีกแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้นะเอาใสๆอีกแล้ว
แหวะ โอ้ยตายแล้ว
เอ้ยแสดงไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
วันหลัง
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
รอด
ชวนวันหลังชวนไปกินแบบชาบูเนื้อย่างไปกินอาหารทะเลซีฟู้ดไม่ได้ยังไงวะ
ดีๆอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปข้าวต้มเดี๋ยวช็อก
มันปิดไปแล้ว
อ๋อเอาของคุณอันหนึ่ง
โอ้ย ไอ้ตอบไอ้ซอเอ้ย หนักกว่าเดิม
อันเดิม
โอ้แล้วนี่คือได้เต็มเต็มเดียวแล้ว
สองอันเลย
มันขายใครวะ
ขายพวกเราเนี่ยบริษัทรวยหรือยังถามจริงใครจะซื้อแดกทุกวันเนี่ย
โอ้ย
ล่วงล่วงล่วง
เอาที่เอาที่ล่วงดีกว่า
โอ้ย
เดี๋ยวที่ล่วงใส่เข้าไปนะฮะเอาที่ล่วงใส่เข้าไปนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเว้ย
โอ้ย กูต้องมากินอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ของดี
โอเค
โอ้โหเอาแล้ว
ผมว่านั้นไม่น่าดี
สีเข้มมาแล้ว
เฮ้ย ดีสองเลยเหรอ สวยที่กูเลย โอ้ย
อุ้ย สายแจ๋ว
โอ้ตาเตอลอยมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยดี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอเครอด
เฮ้ย
รอด
ไอ้นี่อะไรวะ
birthday cake birthday cake
เออ
กูไม่ใช่แล้วเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ย
อธิบายด้วยดิ
โอ้ยแม่นะต๊อบ
เออไอ้ต๊อบหน้าเหมือนใครรู้ป่ะหน้าเหมือนมิสเตอร์บีน
ไม่ไข่
เนอะไอ้ต๊อบหน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเนาะ
เราทำยังไง
โอ้
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เหมือนมิสเตอร์บีนเลยอ่ะ
เอ อเฮ้ยน่าไป cast cast ละครนะ
เออเหมือนมิสเตอร์บีนจริง
เหมือนแดกสไลสไลในฟองน้ำไอ้เหี้ย
หุยได้กินเลยได้กินเฮ้ยได้กิน หืม
หนักกว่าหนักกว่าโอ้
เพราะว่ามัน made in Thailand ด้วยนะ
เอาจริงอ่ะ
ดูดิ
อ่า
เฮ้ยเหรอ
ไอ้ แดกฟองน้ำเน่าอ่ะ
หนักกว่าเดิมเหรอ
โอ้โหอย่างพ่อ
หุย กูหยิบไปนะ
นี่เราทำเพื่ออะไรกันไว้
โอ้โหไม่เอาแล้วเจอหมดกันเลย เอา
ก็เมื่อกี้ดีทั้งสามคนไง
อืม
วันหลังนะไอ้อย่างเงี้ยเรียกไอ้บูมาก็ได้มั้งหรือไม่ก็รอดานโย่กลับมาก่อนก็ได้ไม่ต้องเรียกกูหรอก
แล้วคุณตอบมาพอดี
ผมต้องการซุปเปอร์สตาร์ผมต้องการซุปเปอร์สตาร์
น้ำยาล้างจานเลยครับ คุณตอบมาพอดี
เป็นไง
น้ำยาล้างจานเลยอ่ะ
ฟองน้ำแบบ
เออแบบ
อันนี้มากเลยอ่ะ โอ้สบายโชคดีอีกแล้ว birthday cake แน่
เริ่มเบ้แล้ว เอ้ย มันจะดี
น่าจะดีนะ
น้ำยาล้างจานอ่ะพ่อเนื้อว่าสไลด์อ่ะ
เฮ้ยไม่โอเค
อืม พ่อถือว่าโชคดีอันนี้ไป อ่ะไปเลยเรียงไปที่มึงก่อนยังไม่ต้องเลือกมึงไม่รู้หรอกไหนคืออะไรอ่ะ
โอ้
กูไม่กล้าเคี้ยวเลย
เดี๋ยวเถอะ เหนื่อยใจ
อ่าพีช
พีท
เยี่ย
พ่อก่อนไหม
มึงก่อนสิตาเลี้ยงแบบ
เอาป่ะเอาป่ะ
เดี๋ยวพาไปได้
คืออะไรวะ
พีชเหรอ เปรี้ยวๆฮะ
ไม่
อร่อยไหมล่ะ
แต่ไม่แย่
ไม่ก็โอเค
ถ้าไม่แย่แสดงว่าไม่ไม่โดน
อืม
ถ้าอ้วกเนี่ยมึงรู้อยู่แล้วแหละ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมึงดู
เนี่ยอันนี้
ก็ลอกแพะแล้วไอ้เอ้ย
อะไรนะ Run. นั่ง ทำไมอ่ะพ่อตามกฎโอ้ ทำไมพ่อ
ลองดูดิ
มันลองอะไรล่ะไม่เอาหรอก
เอาก็ผมก็ลองแล้วว่าพ่อ
เออผมรอดแล้ว
มันแบบเชี่ยแบบ
ตุ๊กตาทองกูว่าทั้งคนนี้ตุ๊กตาทองแล้ว
เออเนี่ยตุ๊กตาทองหลอกเรา
มึงลองเลยเอาลองแบบไอ้อ่ะมึงลองเนี่ย
เอา
อันนี้อันนี้ลองเนี่ยมึงอ่ะเอาเนี่ยอ่ะเนี่ยเอาแบบเนี้ยอ่ะ
อันนี้พ่อหยีผมนะ
อ่าอ่าลองเลยอ่ะเอาลองเนี่ยอ่ะ
อ่ะพี่อ่ะพี่พ่อหยิบหยิบให้ผมอันนึง หยิบให้ผมอันนึงหยิบให้ผมอันนึงอ่ะเปิดดิลองดูดิ มึงอย่ากลัวมึงอย่ากลัว
อ่ะ อ่ะ เอ้ย จริงเหรอ
อืม <laughs> พีช
อะไรวะ
อ่า
แต่สีเหมือนกันนะ
อ่ะพ่ออ่ะอ่ะ
อ่าในพีชอันนี้พีชอันนี้พีช
อืม
เอาไม่เกี่ยวกับสีดิ
อืม
มันเกี่ยวดวงคน
มันสีเดียวกันมันมีสองรสไง
เดี๋ยวคุณต้องอธิบายได้นะว่าเป็นยังไง
พ่อ
งงแงแล้วเราลงแง
ออกแล้วออกแล้ว
อธิบายไม่ถูกว่ะ
เหม็นอ้วกเหรอ
มันเหมือนเออมันเหมือนแบบเออเหมือนอ้วกอ่ะ
หืม
เหมือนอ้วกอ่ะเหมือนอ้วกที่เวลาเราไปกินอาหารแล้วแบบเราเรากินเยอะแล้วมัน
อ้วกมาเปรี้ยวเปลี่ยนเปรี้ยวๆหน่อย
เหมือนอ้วกออกมาเออ
แล้วก็สุดยอดของมือเลยนะ
อืมเขาจับได้ของดีตลอดเลยอะ
ถ้วยสุดท้าย
โอ้ยวันหลังกูมาสายไม่ได้แล้ว เขียวนะ
มัชเมลโล่ย่างเป็นไงวะ
เป็นไง
<laughs> มาแล้วเออมาแล้วแมลงเหม็น
เป็นไงวะ เหมือนแมลงตดเงี้ยเหรอ
เหม็นเหมือนเหม็น เหมือนเหมือนเหมือนมึงตีแมลง
เหม็นเลย
มันมี
ดมแล้วเหม็น
มาดมอ๋
กลิ่นอ่ะ
เหม็นเขียวเหี้ย
อ เหมือนแมลงที่เราพวกแมลงตดแมลงเหม็นอย่างเงี้ยที่เราตีแล้วแบบมามาดม
เออตีแล้วมันมีกลิ่นอ่ะ
โอ้ยชีวิตกูชีวิตกู
เฮ้ยมัชเมลโล่ ย่าง นี่แหละ เฮ้ยได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
มันเป็นไงมัชเมลโล่ย่างเป็นไง
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ไม่ไม่ได้เข้าหวานหวานหวานธรรมดา
แต่ไม่เหม็นไม่ไม่เหม็นอ่ะ
เออไม่ได้แย่อะไรไม่
ท้าย
โอ้โหใสๆอีกแล้ว ไอสัตว์
อืม เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแมลงเหม็นเบิ้ล
หนักกว่าแรก
เหมือนมิสเตอร์บีนจริงว่ะเออเนี่ยเหมือนมิสเตอร์บีนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนตดเลยเหมือนตด กูจะอ้วก
โอ้
กะเพรานี่ใส่มาเลย
ย
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
เราทำเพื่ออะไรวะ เรามาแดกกันเพื่อ
คนดู
เพื่อคนดูดูว่าเรากินแล้วหน้าตาเหยเกไงเหรอ
เขาจะได้ไม่ไปซื้อแดกกันบ่
แล้วมันสนุกตรงไหนวะ
ทำไมกูอ้า อ้า
จริงเหรอเป็นไงซอ
เหมือนเหมือนตดตด
ตอนแรกเหมือนยังไม่มา
เหมือนตดตดเหม็นเหม็น
ตอนแรกเหมือนเหมือนไอ้เมื่อกี้น้ำยาล้างจาน แล้วพออีกสักพักนึงแม่งลืดตีขึ้นมาเลยอ่ะ
หลอดละมั้ง
อ๋อ
กระพลอะ
รอด ถ้าสีเมื่อกี้รอด
โอเค โอเค เออ
เราได้กินแมลงแต่อันนี้กินอ้วก
เออ
อ้าว
เว้ย
ล้มบอลสอนแดกวันนี้นะฮะอันนี้สอนว่าไม่ต้องซื้อมาแดกนะครับ BEANBOOZLED นะฮะ
ถ้าจะซื้อคือซื้อมาเล่นเกมกับเพื่อนได้
ซื้อมาเล่นเกม
ได้ได้
เออ อ๋อใช่มันต้องเล่นอย่างนี้
เขาก็ทำดีนะ
อ๋อ
แล้วทำไมเราไม่เล่นอย่างนี้อ่ะ
เออ
แต่ก่อน
เออไม่เล่นอย่างนี้วะ
ไอ้นี่แม่ง
ใช่ป่ะ
เปิดเปิดถุงดมคุณละปื้นไหม
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
ย มึงต้องการอะไรจากกูกูถามจริง
เออ อะไรนักหนาวะเฮ้ย
แม่ง ได้คือจะเอาสองไอ้สัตว์เดี๋ยวคิวแม่ง
เดี๋ยวนะ
เออ
เลย
โรคจิตหรือเปล่า
พอแล้วมั้ง
แม่งเหมือนอยากเห็น reaction แย่ๆของเราอ่ะ
เอ อ
โอ้นี้วันนี้มาแดกดิมึงอ่ะเดี๋ยวแม่งโชคดีให้มันหยิบแม่งโชคดี
ให้แม่งแดกสี่ห้าเม็ดไปเลย สีฟ้าสีฟ้าไอ้ต๊อบสีฟ้า
กินทีเดียวทีนี้ให้มันตีข้างใน
ทีเดียว
เออ
พูดมา
โอ้ไม่รู้หรอก
มันยังไงมันแหวะมันอี มันอืย
ผมว่าผมดีหมดเลยนะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย ขิงขิง
จริงเหรอวะ
ดีหมดเลย
อ้าว
ด้วย
ไม่ต้องแล้ว
ดีหมดเลยพอแล้ว
เอาอีก
ยัดแม่งเข้าไปยัดแม่งเข้าไป ยัดใส่ปากแม่งไป
ดวงกับวัดดวง
เนี่ยดีหมดเลยเนี่ย
เออโหโคตรดีเลย
เออเออ
อะไรมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
เออ
ไอ้สองเม็ดเนี่ย มาแล้วเหรอ
อ้วกเหรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้วก
ปลาเน่าปลาเน่ากับอ้วกอ่ะ
แล้วแล้วเยี่ยมหมดเลยเหรอ
เนี่ยหมดเลย หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
แต่มันก็เข้าใจทำแพคเกจจิ้งนะเฮียแพคเกจจิ้
อ่ะ ก็
เออก็หลอก
งดี
ล้มบอลสอนแดกวันนี้ขำๆสนุกสนุกนะฮะโอ้กลิ่นยังติดปากเลยครับ
คนได้นะ ครับ ครับผม ใครอยากจะเล่นก็ลองหาซื้อได้ในออนไลน์มันมีนะครับไปลองเล่นกับเพื่อน
BeanBoozled นะฮะก็เล่นกัน
อาจจะเป็นเกมสนุกๆกันได้
ใช่ใช่ก็
ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ก็เห็นพี่ป๋องไปแล้ว
ถูกต้องวันนี้ขอบคุณมาริโอเมาเลอร์ด้วยนะฮะที่มาร่วมรายการนะฮะขอบคุณ
โอ้โหมาเร็ว
<laughs> โอ้
นะครับ
มาเลย
ยดาราชั้นนำ
โอ้โห
นะรางวัลตุ๊กตาทอง
อีอี
รีบ
อี พีหน้าจะเป็นอะไร
รีบเหรอรีบเหรอรีบเหรอ
เออ episode หน้านะฮะเราจะไปสอนแดกอะไรรอติดตามแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า